เรื่องนี่แล้วล่ะมันที่มันนั้นเป็นหมู่พวกนั้น
ครับ สำหรับแนวทางการต่อสู้
นี่คุณ
ของชาวบ้านในพื้นที่เนาะครับ นอกจากแนวทางที่เพิ่งศาล เพิ่งสภาทนายความ
ยาหัวมันถอดเอารถออกแล้วล่ะ
เพิ่งคณะกรรมการสิทธิ์แล้ว ไทเราก็พอดีมีประสบการณ์จากพี่น้อง ในเครือข่ายที่ทางพี่น้องเราบางส่วนนี่ได้ ไปร่วมกิจกรรมกับเครือข่ายอื่นๆเป็นต้นว่าเครือข่ายของโปรแตด ของกลุ่มสิ่งแวดรักสิ่งแวดล้อมอุดรจั่งซี้ เราก็ไปเห็นตรงนั้นมา ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเราก็เลยนำมาเป็นแบบอย่างคือช่องทางหนึ่งที่เราต่อสู้ที่เฮ็ดกันอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือหนึ่ง เฮ็ดป้าย เขียนด้วยสีธรรมชาติอาจสิเป็นขี้ถ่านไฟบ่หรือเป็นสี เมจิกสีน้ำสีหยังเท่าที่หาได้ในพื้นที่ มาขึ้นไว้ตามหน้าบ้านของแต่ละบ้านที่บ่ต้องการโรงโม่หิน ว่าเขียนไว้ว่าบ้านนี้บ่ต้องการโรงโม่หินหรือในลักษณะแบบว่าคัดค้านบ่ให้ผู้ประกอบการเข้ามาเอาโรงโม่หินนี่ล่ะ นี่คือแนวทางหนึ่ง แนวทางต่อไปก็คืออาศัยกระบวนการทางสภาทนายความนี่เพิ่น เข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับ กฎหมายสิทธิชุมชน คือหมายถึงว่า เพิ่นก็พยายามส่ง คนลงมาอาจสิห่างๆแหน่แต่ว่าก็มีเอกสารมีหนังสือมาว่าสิทธิชุมชนนี่สิปกป้องชุมชนจั่งใดรักษาสิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตราใดหรือข้อใดจั่งใดเขาเจ้าก็พยายามมา ให้ความรู้ ให้การศึกษาไทบ้านให้ไทบ้านรู้จัก สิทธิ์ของตัวเองหลายขึ้นอันนี้เป็นช่องทางหนึ่ง ช่องทางต่อไปคือเราสิขับเคลื่อนตลอดก็คือว่าการระดมความคิดพี่น้องว่าเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิ รักษาภูผาป่าไม้หม้องนี้ไว้ได้ไปถึงชั่วลูกชั่วหลานนี่ เราอาศัยทีม เขาเรียกกลุ่มอนุรักษ์น้อย ซึ่งเป็นเด็กนักเรียน ของโรงเรียนเรานี่ เพราะว่าเขาเจ้ามีโครงการ เข้าค่ายทุกปี ซึ่งมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาสมทบก็คือ คณะ ทีมงานนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เขาเจ้าสิมาลงพื้นที่ทุกปี ออกค่ายทุกปีเพื่อสิมาสนับสนุนในกิจกรรมของอนุรักษ์น้อยเพื่อสิสร้างคนตรงนี้ให้มีจิตสำนึกรักภูรักผารักป่า นี่คือแนวทาง ซึ่งแนวทางหนึ่งก็คือ เรื่อง ว่าง่ายๆก็คือเรื่องว่า เราพยายามสานกับเครือข่ายอื่นๆที่มีผลกระทบหรือมี ปัญหาคล้ายคลึงกับเราใกล้เคียงกับเรานี่เพื่อสิศึกษาแนวทางของเขาเจ้าเอามาปรับใช้กับพื้นที่ของเรา นี่คือแนวทางที่เรา เฮ็ดกันอยู่เดี๋ยวนี้ครับสำหรับข้อเสนอแนะของผมเนาะ คันแม่นเกี่ยวกับ ทาง จังหวัด ทางปกครองทางจังหวัดทางอำเภอทางอบต.ทางผู้ใหญ่บ้านนี่ ผมอยาก นำเสนอว่าควรสิให้ความสำคัญเกี่ยวกับ สิทธิชุมชน สิทธิของพี่น้องแหน่ เพราะว่าพี่น้องเขาเจ้า ปกป้องสิทธิ์ของเขาเจ้าแล้ว เป็นหยังหน่วยงานส่วนนี้คือบ่ให้ความสำคัญคือบ่ลงมาเบิ่ง มาแยงเขาเจ้าคือต้องการ อยากให้เขาเจ้าลงมาเบิ่ง อยากให้เห็น มาเห็นว่าไทบ้านเขาเจ้าเป็นหยังจั่งสู้เขาเจ้าเป็นหยังจั่งคัดค้านอยากให้มาศึกษาอยากให้มาเบิ่ง แล้วก็นำแบบข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะจากชาวบ้านนี่นำไปปรับใช้หรือแก้ไขแหน่ บ่อยากให้เห็นแก่ เอกชนหลายเพราะว่า เดี๋ยวนี้พี่น้องเรามองว่า รัฐเนี่ยหรือเจ้าที่รัฐ นี่ให้ความสำคัญกับเอกชนหลายกว่าให้ความสำคัญกับปัญหาของพี่น้อง แล้วก็ ตัวหนึ่งก็คือเรื่องคดี ที่เรา ว่ากันอยู่เดี๋ยวนี้ก็อยากให้ ทางคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยบ่ว่าสิเป็นคดีอาญา ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่มีหน้าที่ทำคดีเนี่ยอยากให้เขาเจ้าเฮ็ดคดีให้มันคืบหน้าให้มันไวกว่านี้แหน่ เพื่อว่าไทบ้านสิได้เข้าใจ เจ้าหน้าที่หรือเจ้าคนของรัฐ ในทางที่บวกขึ้นว่าเขาเจ้าทำงาน บ่แม่นมาแช่บ่แม่นมาดอง คือเดี๋ยวนี้เจ้าที่ระดับบ่ว่าตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านจนฮอดจังหวัด ตำรวจคือกันตั้งแต่จังหวัดลงมาจนฮอดอำเภอเขาเจ้าก็มองว่า เจ้าที่ส่วนนี้นี่บ่ให้ความสำคัญกับเขา ซึ่งเรื่องนี้ผมว่า น่าจะพิจารณากันอยู่ ครับผมก็ มีส่ำนี้ล่ะ